พอมาถึงทางเข้า คีรีวงศ์เนี่ยครับ จากรูปปั้นหลวงปู่ทวดเนี่ยเข้าไปประมาณเจ็ดกิโลครึ่งเท่านั้นเอง สองข้างทางสวยงามโค้งมากมายนะครับ ไม่แทบจะไม่มีทางตรงเลย และสองข้างทางเนี่ย ก็เต็มไปด้วยสวนมังคุดสวนทุเรียนนะครับ แล้วก็อากาศดีมากๆจริงๆครับ ก็ใช้เวลาอีกไม่นานครับ เดี๋ยวเราจะไปณ สะพานท่าดี
ถึงแล้วครับ ทั้งหมด สิบสอง คัน
ถึงแล้วครับเพื่อนๆ จุดชมวิว คีรีวงศ์นะครับ คือเป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาถ่ายรูปกับสะพานท่าดี แล้วก็วิวข้างล่างนี้นะครับ จะมีปลา อยู่ข้างล่างนะครับ ปกติแล้วก็จะมีร้านขายอาหารเพื่อให้อาหารปลาด้วย และนี่ก็เป็นจุด ที่จะหยุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดนะครับ ขึ้นมาจากสะพานท่าดีมาไม่กี่ร้อยเมตร ก็จะมีถนน ที่ตัด ระหว่างลำธารนะครับ
เด็กๆกำลังเล่นน้ำอยู่ข้างหลัง กำลังสนุกกันเลย
เอาโยนหมวกโยนหมวก
เอาชูมือชูมือ
หนึ่งสองสามโยนโยนหมวก หนึ่งสอง โยนหมวก โอเค